สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในการเล่นรูปถ่ายทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอ็มร้อยบางครับมีรูปถ่ายดีๆเก่าๆสวยๆมาแบ่งกันชมแบ่งกันบูชาราคามิตรภาพนะครับกับวันนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียบานนี้ออกวัดบางหญ้าแพรกนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อย จำนวนการสร้างประมาณสองร้อยบานนะครับนะเป็นรูปถ่ายกระจกครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อปานนะครับแอคเดียวกับรุ่นเสือใหญ่ปีสองสี่เก้าสองนะครับนะด้านหลังนะครับเป็นจานดินสอนะครับลายมือหลวงพ่อเผยวัดบางหญ้าแพรกครับเป็นจานยันอักขระประจำตัวของท่านเลยนะครับนะพุทธคุณครอบจักรวาลครับนะบานนี้สวยแท้ดูง่ายสบายตาครับนะน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับนะสำหรับท่านใดที่นับถือหลวงพ่อปานนะครับอยากได้รูปถ่ายแอคเสือใหญ่แต่ทุนทรัพย์ไม่เอื้ออำนวยนะครับผมแนะนำให้บูชาบานนี้เลยครับนะสามารถบูชาแทนกันได้ครับนะฮะพุทธคุณไม่แตกต่างกันครับนะอายุการสร้างหกสิบกว่าปีขึ้นแล้วนะครับนะน่าบูชาอย่างยิ่งครับนะรุ่นนี้เก๊ดีเก๊เยอะครับบานนี้แท้ดูง่ายสบายตาผมรับประกันให้เหมือนเดิมนะฮะท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ